ก็เป็นเหตุการณ์ตอนนี้ครับ เรากำลังช่วยน้องกบอยู่นะครับ ให้แจงยอดอยู่นะครับ ซึ่งตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เราจะหมดแล้วครับเราจะหยุดแล้ว ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องพาริดาตาลดงได้หรือเปล่านะครับตอนนี้พี่โซเฟียก็กำลังลุ้นให้อยู่นะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับไม่งั้นคะแนนจะหายหมดเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในรถครับที่พี่เต้พี่โซเฟียกำลังไล่ยอดอยู่ เจอจุดที่ยังช่วยทีมงานไม่ได้นะครับ ก็คือของน้องกบนะครับ
ไปแล้วเย
ตกลงไหมค้รับคุณโซเฟีย
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วสุดยอด
โอ้โห เป็นไงครับ เกิดเหตุการณ์อะไรก็เล่าให้ให้
หัวใจจะวาย
ทีมงานฟังนิดนึงครับ
ก็คือว่าพี่จุ้ยเนี่ยก็มีคะแนนเหลือเขาจะแจงให้กบนะคะ ทีเนี้ยแจงให้สองคนก็คือหนิงกับมิ้ม ปรากฏว่าเวลานั้นได้งวดเข้ามาประมาณตีสองครึ่งพี่โซเฟียก็เช็คเช็คมาทำไมหนิงไม่มียอด ตกใจมากหนิงจะไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว ก็เลยโทรไล่กบกบบอกว่าอ๋อพี่จุ้ยแจงให้แล้ว พี่โซเฟียก็เลยโทรไปหาพี่ตุ้ยนะคะ ปรากฏพี่ตุ้ยก็งัวเงียงัวเงียตื่นขึ้นมานะคะ ตอนนั้นก็อีกประมาณสิบสิบสามนาทีก็จะตีสามปรากฏพี่ตุ้ยบอกว่า ผมแจ้งแล้วนะ ผมแจ้งแล้วนะ แล้วแกก็อ่าเดี๋ยวแกเปิดเครื่องดูปรากฏว่าเครื่องมันค้างอยู่ยังไม่ได้แจงครับ ก็เลย
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตื่นมาแจง แล้วก็กำลังซีเรียสอยู่แล้วก็วินาทีสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้กี่โมงครับ
ก่อนตีสาม
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ก่อนตีสามประมาณเกือบเกือบคือนาทีครึ่ง พี่ตุ้ยก็ทำการแจงเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะนี
โอ้โห
่
สุดยอดครับ ไม่งั้น
รอด
น้องภริดาอาจจะอดเก็บคะแนน สุดยอดมากเลยครับ ขอเสียงตบมือทั้งพี่จุ้ยแล้วก็พี่โซเฟียนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห ไม่งั้น
แล้วก็พี่เจอุตส่าห์รอนะคะ
พี่เจด้วยนะครับ พี่เจอุตส่าห์รอลุ้นอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
อ่าหัวใจจะวาย
โอเคครับนี่ก็เป็น power of team ของพวกเราครับ รักกันครับสุดๆนะครับ ช่วยกันหัวใจจะขาดจะตายนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ